สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จ๋ามาอยู่มุมไหน วันนี้จะเอาบรรยากาศชมดอกไม้มาให้ชมกันนะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ยโอ้ยฝรั่งหนีค่อยเราเด้อพี่น้อง <laughs> ตามไปเลย นี่เลย บรรยากาศดีนะคะวันนี้ได้ออกมาเดินเล่นหลังจากไปช้อปปิ้งมาเนาะ เราไม่ได้ไปไกลแต่เรามาตรงนี้ เบลเยียมจ้านะคะ โอ้เข้ามาข้างในคนเยอะเลย เริ่มจากความสวยงาม ฝรั่งน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าป้าสวัสดีครับป้าป้าไปไหน ป้าป้า <laughs> สวัสดีครับวิทย์ค่ะ โอ้ มีดอกไม้ขายด้วยนะคะ ถึงไม่มีแสงแดดแต่ว่าโอ้โหอากาศบอกเลยว่าใช้ได้ ด้านนี้ ฝรั่งน้อยยกหน่อยดิ ดู นี่ยังไม่ได้เปิดให้ชมเนาะเอาจริงๆวันนี้ Pas vandaag open of zo เพิ่งจะเริ่มเปิดเมื่อวานนะคะไปนู่นเลยป่ะปะเนาะ
Kan zo rond en dan.
มาเล่นเดินเล่นบรรยากาศยามแลงนะคะ เปิด ถึง6 โมงเย็นเนาะ นี่เลยอุ้ยหอม มาม่าหอมอันนี้มาม่าหอมอันนี้ นี่เดสอะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่หอมที่เขาใช้น้ำหอมนะคะ อย่าชื่นใจ
Oh, ik ruik hem al van hier, papa.
โอ้นี่เลยที่หอมสดชื่นมากๆเอาไว้ในบ้านก็อยู่ได้นานนะคะ ชมดอกไม้กันนะคะวันนี้ ทำไรลูก
Maar nee, je hand in de...
ไหน อ่าฮะ
Dat voelt goed. Dat voelt echt goed.
อย่า
Probeer het.
อุ้ยอย่าโยกมาม่าแรงอยู่
Ik heb je niet eens geduwd. Ik heb gewoon zo gedaan.
อ่าฮะ มาเดินเล่นก็สดชื่นแล้วก็เพิ่มเติมความหอมของดอกไม้พี่ฝรั่งน้อยไปละ ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นจุดตรงนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ จุดแค่เริ่มต้น เนาะ
Yeah, but if I, yeah.
ดูมุมนี้เป็นมุมที่สวยงาม สนามจัดสวน สำหรับคนไทยเราเอาจริงๆเราชอบแบบนี้เนาะบรรยากาศแสงแดดไม่ ร้อนแบบสบายๆยายจ๋านี่ชอบแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าการเดินเล่นอาการ 25 องศานี่กำลังแบบสดชื่นเลยนะคะ เดินเล่นแบบสบายชิลๆเนาะ ในช่วงหน้าร้อน อากาศดีก็มีโอกาสได้มา ชมธรรมชาติบรรยากาศ ไปดูอะไรเล่า ฝรั่งน้อยพาออกนอกเส้นทางอย่าลงไปเดี๋ยวตกลูก อะไรบายฝรั่งน้อยบาย ตรงนี้จะเป็นจัดแบบขอบๆเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันข้างใน แบบจังๆนะคะพี่น้อง Princess เดินชมดอกไม้ สามีเป็นได้แค่โชเฟอร์นะคะ จะให้เป็นตากล้องอย่าฝัน <laughs> ต้องทำงานเอง เนาะ ต้องเข้าใจกันนะคะพี่น้องคะ ชีวิตจะเอาแต่ใจ ในแบบที่ตัวเองต้องการทุกอย่างไม่ได้นะคะการอยู่กับฝรั่ง อันนี้จริงๆนะ <laughs> จมผัวอีกแล้วเดี๋ยว <laughs> จริงๆ หลายคนเขามีตากล้องไปไหนมาไหนเขาก็จะสวยงาม เราก็จะได้เป็นนางแบบแต่ว่าค่อยโอ้ยบ่ต้องว่าถึง ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทำเองจัดเองนักเลงพอ <laughs> โอ้ยมุมตรงนี้สวยสวยสวยครับผม สีขาวบริสุทธิ์หยา ชีวิตคนเราถ้ามาท่องเที่ยวนะคะ เผินๆมองภาพสวยๆมันก็จะเหมือนเป็นเมืองของนิยายเนาะ เหมือนในหนังนะคะกับภาพที่สวยงาม กับวิวดอกทิวลิปในช่วงนี้ ช่วงเมษาก็จะเป็นช่วง ทัวร์ จากเมืองไทยมาชมดอกทิวลิปทางฮอลแลนด์หรือทางยุโรปเรานะคะ ก็จะเป็นเหมือนความฝันว่า สิ่งที่เราไม่เคยเห็นคนมีเงินมีทองพอเขาก็อยากมาเห็นเนาะ แต่คนอยู่ที่นี่ ก็คิดฮอดเมืองไทยพี่น้องขา คิดฮอดเมืองไทยนะคะเพราะชีวิตวันหยุด วันว่าง วันที่มาเดินชมความสวยงาม เนาะมันไม่ใช่ทุกๆวันนะคะเป็นวันเพิ่มเติมความสุขเท่านั้น ชีวิตความเป็นจริง การรับผิดชอบ การต้องดิ้นรน ในประเทศของเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ แต่มันก็เนาะ ชีวิตเราเลือกมาแล้ว มันก็มีทั้งดีและไม่ดี มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะในมุมมองของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนาะ แล้วแต่คนพินิจพิจารณา บางคน มองว่าแย่ บางคนมองว่าแย่ที่ได้มาอยู่ไกลบ้านคิดถึงสุดใจ บางคนก็มองว่าโชคดีที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ มีโอกาสได้เห็นอะไรมากมาย มันก็อยู่ที่มุมคิด และแนวคิดของแต่ละคนและในช่วงจังหวะของชีวิตพี่น้องคะ มันเปรียบเทียบเท่ากันไม่ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนก็ต้องสู้กันต่อไป วันแย่ๆมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา และวันที่สวยงาม มันก็ไม่ยั่งยืนกับเราเช่นกัน วันนี้เติมความสุข พรุ่งนี้ต้องสู้งานนะคะพรุ่งนี้ต้องหาอะไรทำ นั่นแหละคือชีวิตมีร้อนมีหนาว มีหัวเราะร้องไห้ มีทุกรสชาติของชีวิตค่ะ อุ้ยบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศสวยงาม อยากเป็นนางแบบ อยากมีตากล้อง <laughs> โอ้ย ตากล้องค่อยๆอยู่ไกลคักควะ บ่มาไกลมาไกลพี่น้องค่ะ อาลูปะปะโคมิชี <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เอาเวลาชั่วโมงแห่งความสุข กับดอกไม้สวยงามมาฝากเนาะ ชีวิตผ่านพ้นหลายสิ่งหลายอย่าง เติมเต็มเวลาว่างนะคะ ปล่อยวางอย่างอื่นบ้าง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ยายจ๋าไม่ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องเลย จากไปช้อปปิ้งกับสามี จัดการนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วยังมีเวลาเหลือมาเดิน เอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆมาฝากพี่น้องทุกคน สวยไหมเอ่ย <laughs> สวยค่ะ สวยค่ะ ไปไป ดูนะคะ หลากหลายสี โอ้ยยายจ๋าลุยข้ามเลย <laughs> หลากหลายสี สวยงามครับพี่น้อง อุ้ย ดูดี นู่น ไกลอะไร แต่งานตา จากสีชมพู ไปหาสีขาวสีแดง นะคะ โอ้ย เลิศค่ะ ป๊าป๊าอยู่ด้านนู้น <laughs> ป๊าป๊า โอเค เรามาหยุดวิดีโอนี้ เนาะ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอานะคะ ความสวยงาม ด้านนู้นจะมีดอกแอปเปิลด้วย อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่น้อง ผสมประสานหลากสีจะสวยนะคะ สวยมาก